นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับกำลังบินลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมมันกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับบินลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ฉกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมโคตรเท่นะครับ โอเคนะผมก็ขอกล่าวโอเคโกซามันมินาซังโกนิจิวะกันด้วยนะครับผมผมกับชื่อ Startwo นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิว add-on กันนะครับผมก็ผมให้ถ่ายนะผมก็ว่าผมให้ถ่ายนะครับว่าจะเป็น add-on อะไรนะครับผมอ่าผมให้เวลาสามวินะครับ อ่าหนึ่ง สอง สามนะครับอ่าผิดนะครับผมอ่าก็ โอ้ยตายแล้ว <laughs> นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว add-on เอ่อ Sky Update นะครับผม วี สอง นะครับ ก็ จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อสัตว์เทพนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมก็ผมศึกษามาแค่นิดเดียวนะครับ หรืออาจจะไม่ได้ศึกษาเลยนะครับผมก็ เอ่อเข้าไปดูนิดหน่อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เออมันจะเป็นยังไงนะ ก็ไปดูกันเลยครับผม อ่าโอเคผมก็เรามาดูกันนะครับผมก็ว่าว่ามันจะ เป็น add-on เกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็ add-on นี้นะครับผมก็อาจจะมีนิดเดียวนะครับผมแต่ว่า เอ่อให้ทุกคนนะครับผมเตรียมใจไว้ได้เลยนะครับผมว่ามันเป็น add-on ที่สำหรับผมนะครับ มันเป็น add-on ที่ดีมากเลยนะครับผมเพราะว่า เอ่อตอนนี้นะครับผมกำลังอยู่ในเวอร์ชันอัปเดตนะครับผมก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะอ่าโอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะครับผมก็ตัวแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นอินทรีนะครับ นี่ครับอ่าก็จะเป็นเอ่อสัตว์ประจำชาติของอเมริกานะครับ นี่นะครับผมก็จะมี random ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อเจ้าตัวอินทรีนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับ ก็จะเป็นเอ่อ snow eagle นะครับผมก็จะเป็น snow eagle นะครับก็จะเป็นนกอินทรีสีขาวนะครับผมมาดูตัวต่อไปกันนะครับอ่าตัวต่อไปก็จะเป็นเอ่อ vulture นะครับ vulture นะครับนี่ครับก็จะเป็นอินทรี ประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็น นกไอสักอย่างนะครับผมเป็น vulture นะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ผมไม่รู้นะว่าภาษาไทยมันคืออะไรนะครับผมแต่มัน เขียนว่า vulture นะครับ อ่าถ้า ถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับ หรือไม่ผมก็ เอา เอ่อชื่อขึ้นมานะครับผมอ่าขึ้นมาครับ อ่าโอเคนะครับก็ขึ้นแล้วนะ อ่าถ้ามันไม่ขึ้นนะครับผมแสดงว่า เออผมหาไม่เจอนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับก็จะเป็นเอ่อ Seagull นะครับก็จะเป็นนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับเจ้าตัว Seagull นะครับนี่ครับก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับนี่ครับ อ่าก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นพวกนกอินทรีอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าแล้วมาดูอันนี้กันนะครับผมก็จะเป็นเอ่อ Titan Eagle นะครับผม Titan Eagle นะครับ นี่นะครับสำหรับเจ้าตัว Titan Eagle นี่ครับ ก็จะเป็นเป็นตัวประมาณสีนี้นะครับ อ่า ก็คือ นี่นะครับผมก็คือเลียนแบบตามในชีวิตจริงเลยนะครับผมก็คือนกอินทรีนะครับผมมันก็จะบินแบบบินวนนะครับอ่าแบบรวมกลุ่มกันนะครับผมนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเออเจ้าตัว เออนี่นะครับผม Titan Eagle นะครับเรามาดูเออ Desert Eagle กันนะครับผมหรือ Desert Eagle นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าก็ จะเป็นชื่อ ของเอออาวุธ อาวุธปืนเอ่อ Desert Eagle นะครับ อ่าก็จะเป็นอาวุธปืนของ Desert Eagle นะครับผมอ่าก็ นี่เลยครับผมก็คือต้นฉบับนี้ครับเขาเอาชื่อมาจากเออเจ้าตัวอันนี้นั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับผมก็จะเป็นเออ Phoenix นะครับก็จะเป็นนกไฟนะครับผมอ่าสำหรับเจ้าตัว Phoenix นะครับ อ่าสำหรับเจ้าตัว Phoenix นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่าก็ ถ้าพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมอ่าก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวเอออินทรีไฟนะครับนี่ครับผมสำหรับเจ้าตัวอินทรีไฟนะครับ นี่เห็นไหมครับก็จะเป็นก็จะมีเอฟเฟกต์กันด้วยนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับผมเอ่อ Ancient Dragon นะครับผม นี่ครับผมก็จะเป็น เอ่อ Ancient Dragon นะก็จะเป็นบอสนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันตีหรือเปล่านะครับผมอ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ เจ้าตัวมังกรนะครับผมแล้วก็อีตัวอินซีแล้วก็ตัว Phoenix นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ น่าจะมีเท่านี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่ามัน มีอะไรหรือเปล่านะครับ อ่าทับ ผมอยากรู้นะครับว่ามันจะมีฟังก์ชันหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคนะครับผมก็ไม่มีฟังก์ชันนะครับ อ่าโอเคนะผมก็ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ เออเจ้าตัว add-on นี้นะครับผมก็อาจจะเป็น add-on ที่เออรีวิวเร็วนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมีนิดเดียวนะนี่ครับ โอ้โหนี่ครับจิกจิกนกได้ด้วยจิกไก่ได้ด้วยนะครับ นี่ครับผมก็ โคตรเท่ทุกคนทุกคนสามารถเอาไปเล่นได้นะครับ อ่าผมกำลังพูดปิดคลิปผมกำลังพูดปิดคลิปเลยนะครับแต่ว่ามันแบบไม้นี่ฉกนกนะครับฉกไก่ไม่ใช่นกฉกไก่นะครับผมก็ เออนี่ครับ นี่ครับโอ้โหเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมนี่ครับก็ ถ้าสมมุติมันเจอไก่นะครับหรือว่ามันหิวนะมันจะ บินลงมาฉกนกฉกไก่นะครับ ก็ โคตรเท่เลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับกำลังบินลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมมันกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับบินลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ฉกเรียบร้อยนะครับนี่ครับเห็นไหมโคตรเท่นะครับ คือมันเลียนแบบตามในชีวิตจริงเลยของเราเลยนะครับก็คือ จะบินเอ่อ เอ่อเพื่อหาตามล่าหาอาหารนะครับ ก็เหมือนในคอมมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเอ่อ eagle หรือว่านกอินทรีนะครับก็โอเคครับผมก็ mod นี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ถ้า mod นี้ เอ่อทุกคนชอบนะครับผมก็ เอ่อช่วยกันกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ อ่าก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปของผมไซโยนาระครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับผมก็ไปดูวิธีการลงกันเลยครับผมไซโยนาระครับผม อ่าโอเคครับผมก็มาถึงวิธีการลงกันแล้วนะครับผมก็วิธีการลงนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับผม เอ่อโหลดเจ้าตัวเอ่อโปรแกรม เจ้าตัวเอ่อ เอ็ม ซี พี อี เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ ถามว่าทำไมผมถึงหันมาใช้เอ่อ เอ็ม ซี พี อี ดี แอล นะครับเพราะว่า หนึ่งเลยนะครับผมก็คือ มันสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายมากนะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าใครไม่มีโปรแกรมนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ตัวดาวน์โหลดเจ้าตัวอันนี้ไว้ให้นะครับผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะครับผมจะทิ้งลิงก์เจ้าตัวดาวน์โหลดเออ เออของในเว็บมาให้นะครับผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเอาไปลงได้เออเหมือน เมื่อแบบคลิปที่แล้วนะครับผมหรือคลิปที่ผ่านๆมานะครับผมก็ สามารถลงตามกันได้เลยนะครับผมก็สามารถใช้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมอ่าโอเคแล้วผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เออเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ยังไงนะครับมันจะอยู่แบบไหนนะครับก็ เวลาเราเข้ามาแล้วนะครับผมเราเลื่อนลงมานะครับ มันจะอยู่เอ่อประมาณอันที่สามนะครับผมก็จะเป็นเออนี่ครับ Sky Update Add-on เออ Sound Update นะครับผมก็จะเป็นอัปเดตเรื่องเสียงนะครับผมแต่ว่าในคลิปที่ในคลิปที่ผมรีวิวนะผมผมปิดเสียงไว้นะครับอ่าก็ ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยว เราไปดูวิธีการลงกันเลยนะครับผมก็ให้เรากดคลิกเข้าไปครับ อ่าเราเลื่อนลงมาครับ แล้วเราจะเจอกับดาวน์โหลดนะครับผม อ่าแล้วกดเอ่อดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมก็จะเป็น Sky Update วี สอง เอ่อ Add-on นะครับผมก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผมก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับผมเพื่อให้มันดาวน์โหลดไปนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเราจะเจอกับเอ่อ install Sky Update นะครับผม วี จุดสอง นะครับหรือ วี สอง เอ่อ เอ็ม ซี Add-on นะครับผมก็ให้ทุกคนครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งครับคลิกหนึ่งครั้งครับกดเอ่อ นี่ครับผม Minecraft ครับ แล้วให้ทุกคนรอนะครับ ก็หลังจากหลังทุยหลังจากที่ทุกคนนะครับ หลังจากที่ทุกคนเออเข้าเกมมาเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนครับกด play ครับ create ครับ create new world ครับ หลังจากนั้นให้เราปรับจาก survival เป็น creative ครับ เลื่อนลงมาครับ ปรับ use experimental gameplay ครับ กด continue ครับ เลื่อนลงมาอีกครับผม อ่า เราเลื่อนตรงฝั่งนี้นะครับผม อ่า เลื่อนลงมาเจอ add on ครับ กด resource pack ครับ my pack ครับ เออ เราจะเจอกับ เออ Sky Update วี สอง ครับ กด active ไปครับ Behavior ครับ my pack ครับ Sky Update วี สอง ครับ active ครับ continue ครับ กด create ครับ โอเคครับผมก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเช็คเลยนะครับ ตรงไข่นะครับ เหมือนเดิมครับ เออ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็นี่ครับ นี่ ผมจะลองเสกมาสองอันนะครับ ที่เป็นแบบเท่ๆเลยนะครับ นี่นะผมก็จะเป็น add-on นี่นะครับผม เออ Ancient Dragon นะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูเออ Phoenix กันนะครับ นี่ครับ Phoenix ครับ นี่ก็ลงได้ตามปกติเลยนะครับผมก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปของผมไซโยนาระครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับ ก็เออคลิปหน้านะครับผมก็ลงวันเสาร์นะครับ อ่าก็เดี๋ยวเออติดตามชมกันนะครับ ว่ามันจะเป็น add-on อะไรนะ อ่าโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปผมไซโยนาระครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับผม อ่าก็นี่ครับดูมังกรครับโคตรเท่ทุกคนเห็นปะมังกรโคตรเท่อะโอเคครับผมก็ไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับผม See you again later ครับไซโยนาระครับผม